ผมว่าแกดุเป็นบ้าเลย แล้วแกบ่นแกดุ แบบ ก็เลยไม่ไม่นี่นี่ประมาณปีแล้วผมไม่ได้ออกมา พูดมาวิจารณ์อะไรเลยนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวแกเรียก ไปอะไรปรับทัศนคติอีก ก็เออสังเกตว่า ลุงตู่นี่แก ทำให้ภาพลักษณ์ทหารเนี่ยเออจากอะไรทอทหารอดทนเนี่ย มันมันจะเปลี่ยนเป็นทอทหารฉุนเฉียวเนาะ <laughs> เป็นทอทหารฉุนเฉียว เออบางที ถ้าถ้าคนรุ่นก่อนรุ่นรุ่นผมหรือใกล้ๆกันเนี่ยจะจำได้นะ ว่าเรามีการ์ตูนนิสต์ คนหนึ่งที่ มีชื่อเสียงมากคือ คุณลุงประยูร จันยาวงศ์นะครับ ท่านได้รางวัลแม็กซ์ไซ ท่านจะเขียนการ์ตูนมีคอลัมน์ประจำในหนังสือไทยรัฐนะฮะ เลยแล้วก็โจหัวคอลัมน์ไอ้การ์ตูนของท่านว่า อะไรนะ สัปดนวรนิตจิตแจ่มใส นะฮะถ้าใครจะจำได้นะฮะมีอันนี้ก็เป็นที่นิยมมากตอนนี้ต้องเปลี่ยนแล้วฮะเราต้องใช้ว่าฉุนวรนิตจิตแจ่มใสนะฮะ ก็ก็ฝากไปให้กับท่านนายกกันแล้วกันครับ